แคนนอนต้องออกมาเปิดเผยกับผลประกอบการของบริษัทตัวเองครับว่าไม่เคยขาดทุนมาก่อนพูดง่ายๆไม่มีตัวเลขสีแดงในทางบัญชีเนี่ย20 ปีติดต่อกันไม่เคยเจอ ร่วมคุยกับบัญชาโดย
The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยนะครับไม่เคยมีผลกำไรขาดทุนมาเลยใน 20 ปีติดต่อกัน แต่แล้วนาทีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ทำให้เรื่องของการที่บริษัทต่อให้จะมีความแข็งแกร่งขนาดไหนก็แล้วแต่คำว่าตัวแดงหรือการขาดทุนเกิดขึ้นแน่นอนในปีโควิด ผมกำลังพูดถึงบริษัทที่ผลิตกล้องถ่ายภาพชื่อดังคือ แคนนอน นะฮะ แคนนอน นี้ทุกคนรู้จักนะฮะทำทั้งกล้องถ่ายรูปทำทั้งเครื่องถ่ายเอกสารทำทั้งเรื่องของเลนส์นะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อแล้วก็เลนส์อะไรต่างๆด้วยมีชื่อเสียงเลยนะครับแคนนอนนี้ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่สมศักดิ์ศรีกับอีกยี่ห้อหนึ่งคือนิคอนจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะปรากฏว่าแคนนอนต้องออกมาเปิดเผยกับผลประกอบการของบริษัทตัวเองครับว่าไม่เคยขาดทุนมาก่อนพูดง่ายๆไม่มีตัวเลขสีแดงในทางบัญชีเนี่ย20 ปีติดต่อกันไม่เคยเจอแต่ในที่สุดสิ้นปีงบประมาณของบริษัทญี่ปุ่นซึ่งส่วนใหญ่ก็จะครอบมาถึงประมาณสิ้น เมษาใช่ไหมครับปรากฏว่าผลประกอบการในไตรมาสที่2ก็คือเดือนเมษายนถึงมิถุนายนเนี่ยบริษัท แคนนอน คอร์ปอเรชั่น ที่ญี่ปุ่นขาดทุน 8,800 ล้านเยนครับต่างกับปีก่อนหน้านี้คือเมษาถึงมิถุนายนช่วงเดียวกันเนี่ยช่วงนั้นกลับมีกำไรตั้ง 34,500 ล้านเยน เหตุผลที่ขาดทุนครั้งแรกในรอบ 20 ปีของกล้องแคนนอนก็มาจากว่ายอดขายติดลบ 25.7% ครับ นับตั้งแต่เกิดการระบาดโควิดตั้งแต่เดือนธันวาคมจนถึงปัจจุบันนะฮะแล้วปรากฏว่ากำไรเนี่ยนะฮะของบริษัทแคนนอนเนี่ยนะฮะซึ่งกำไรสุทธิปีนี้เนี่ยจะลดลงหรือหายไปจากปีก่อนติดลบถึง 65% เพราะยอดขายในปีนี้ของแคนนอนทุกอุปกรณ์ที่อยู่ภายใต้ยอดแคนนอนนั้นจะติดลบถึง 14% โอ้เรื่องนี้เนี่ยครับปรากฏว่า แคนนอนเองนี่นะครับเขาก็ยอมรับสภาพจริงๆครับว่านาทีนี้ถ้าไม่ใช่มาตรการในการควบคุมต้นทุนแล้วก็ ผลประกอบการอะไรต่างๆดูจะย่ำแย่ไปมากกว่านี้อีกและการประกาศออกมาว่า 20 ปีไม่เคยขาดทุนเลยนาทีนี้ทำให้การเตรียมเกี่ยวกับเรื่องของ มาตรการลดต้นทุนทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของบริษัทแคนนอนที่ญี่ปุ่นนั้นจะต้องมีเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลดพนักงานและการควบคุมค่าใช้จ่ายอันนี้รอต่อไปนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นแคนนอนประกาศเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับว่าทำไมจึงจะต้องมีการปลดพนักงานและจะเป็นพนักงานกี่คนและจะเป็นพนักงานที่ไหนบ้างหรือว่าเป็นการปลดทั่วโลกนี่เป็นการส่งสัญญาณออกมาแล้วนะครับโดยผลประกอบการของแคนนอนนั้นฟ้องออกมาแล้วว่าไม่เคยเจอติดลบแบบนี้เนี่ยในรอบ 20 ปีเลย 2020 กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรื่องของโควิดเนี่ยนะครับตอนนี้เราจะต้องเข้าใจแล้วก็ต้องทำใจกันจริงๆนะครับ